ตัวใหญ่อยู่ข้างล่าง
อ๋อแม่มาอยู่นี่แม่
เดี๋ยวเอาน้ำมันให้ล้างรอตรงนั้นเลยหาหอยก่อน ใช่เราต้องเสียงดังเขาจะได้รู้ว่าตรงนี้มีเยอะพูดได้เสียงดังๆหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
จะได้แบบอันนี้เราเอานิดนึง ได้แล้ว
นะขอซูมก่อน หนึ่ง
เข้ามานี่เพราะตรงนี้มันเป็นหางถุง
อ๋อ
หางถุงมันเป็นหางกอไก่มันจะเข้ามานะครับ หอยแครงจะตายเมื่อปี4 54กับ55นะมันตายล้างทะเลเลยนะ พวกกันนะเพื่อนนะ ปล่อยไว้ข้างล่างครับที่ประมาณ100 กว่าไร่ปล่อยไว้8 ล้านกว่า
โอ้
หมดเลย วันเดียวหมดเลย ข้าวขึ้นได้ขนาด3-40นะ3-10 ล้านนะ
ชอบเลยอ่ะ